สวัสดีครับวันนี้พบกับอู่ต่อรถยกช่างรุ่งตามเคยครับผมวันนี้ เราจะมาโชว์โสม Ranger นะฮะ Ford Ranger นะครับนะครับโฉมบึกบึนนะฮะ คันนี้ออกแบบได้สมบูรณ์แบบมากครับสวย นะครับ หล่อแล้วก็ บึกบึนนะตามคอนเซปต์ของลูกค้า ยกมาให้นะครับคันนี้ก็ตามเคยครับเหมือนเดิมครับ ใช้วินรันมาสิบสองนะครับนะฮะ นะครับของเรามีอุปกรณ์หรืออาวุธนี่ครบมือฮะ เวลาเราไปใช้งานเนี่ยมันไม่ต้องไป นะ วุ่นวายอย่างอื่นเยอะนะฮะมี ช้อนล้อนะครับตัดกระบะนะฮะงานตัดกระบะของที่อู่ของเราตัดกระบะเข้ารูปทำสีนะครับ อย่างสวยงามคุณภาพนะ ท่านใดสนใจครับก่อนอื่นท่านสนใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับทำวิดีโอนะฮะ เข้าไปดูได้ที่อู่ต่อรถยก ช่างรุ่งรถยกชัยภูมินะฮะหรือ add ไลน์ครับ add ไลน์เบอร์ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด หก หนึ่ง สอบถามข้อมูลนะครับ รายละเอียดนะฮะ นะครับ ยินดีครับผมต้อนรับทุกสมาชิกทุกท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนนะครับทางเราดูแลให้อย่างคุณภาพครับ รถที่อู่ผมออกรถ ออกงานออกจากอู่ผมรถจะออกเป็นลักษณะนี้นะฮะลักษณะนี้ฮะสมบูรณ์ นะครับความสมบูรณ์ นะครับ ให้ดูชัดๆก่อนอื่นนะฮะก่อนอื่นให้ดูชัดๆนะครับ ราคาเบาๆครับงานคุณภาพนะงานคุณภาพราคาเบาๆ นะครับ เอ่อ นะครับฝากครับฝากแชร์ฮะกดไลค์กดแชร์ให้เราเป็นกำลังใจให้เรานะ ให้เรายืนอยู่บน สังคม ของช่างอู่ต่อรถยกของเมืองไทยของเรานะฮะ นะครับเป็นจังหวัดหนึ่งที่ ที่เป็นจังหวัดที่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะจังหวัดชัยภูมิแต่ก็ความคุณภาพเยอะฮะหลายเซียนอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิครับ นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงหางให้ดูครับผม นี่เป็นไงครับ หล่อมากครับ นะครับ นะครับ คือ ความคุณภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับเกินราคา นะครับเราทำไมถึงเราต่อได้นะเรา อยู่ได้ เรารักในสิ่งที่เราทำมากกว่านะครับเราอยู่ได้เราทำพอพอแค่เราอยู่ได้เราก็โอเคฮะ นะครับ นี่เป็นไงครับฝากติดตามครับผมติดตามอู่ต่อรถยกช่างรุ่งนะครับเมืองชัยภูมินะครับเอ่อก็ไปดูแอดเฟซนะฮะช่างรุ่งรถยก ชัยภูมินะครับ ติดตามงานได้ฮะนะครับ เรื่องระยะเวลาต่อเรื่องคิวอ่าเรื่องการเงินนะครับติด ทวงถาม ได้ถามได้แล้วก็ เราให้ข้อมูลอย่าง เต็มเมียดฮะ รถลักษณะไหนต่อได้ต่อได้ทุกรถครับนะครับลักษณะไหนต่อดีไม่ดียกดีไม่ดีฮะ นะครับก่อนอื่นขอบคุณมากครับผมวันนี้เราจะได้ โชว์โฉมสวยๆนะครับ Ranger นะครับก็ก็จะมีให้โชว์อีกไวๆเนี่ยครับไวๆนี้ครับฝากติดตามแล้วกันนะหลังจะ ได้โชว์ นะฝากติดตามนะครับจะมีรถให้โชว์อีกไวๆนี้ฮะไวๆนี่แหละครับ ขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณที่กำลังติดตามนะขอบคุณที่ผู้ที่ติดตามแล้วครับผมขอบคุณมากครับ